เบลล่าเปิดใจ เวียร์คุยเรื่องแต่งงาน ไม่กดดัน ไม่หวั่นฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ เป็นคู่ที่หวานแหววและแฟนๆลุ้นข่าวดีกันหนักมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวเบลล่าราณีที่ก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์ก็พาฝ่ายหญิงไปเจอคุณพ่อที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศอบอุ่นในทริปล่าสุดของทั้งคู่แถมหนุ่มเวียร์ยังเผยอีกว่าคุณพ่อก็ถามเรื่องแต่งงานแล้ว ส่วนตัวเองนั้นก็พร้อมเรื่องแต่งงานแล้ว และล่าสุดเมื่อมีโอกาสได้เจอสาวเบลล่าในรายการเปิดสัมภาษณ์พิเศษละครร้อยเร่มายาที่ช่องสามเลยต้องเปิดใจสาวเบลล่าถึงเรื่องแต่งงานสักหน่อย อิ่มตัวเรื่องงานหรือยัง เป็นคำถามที่ยิงตรงมาก ถ้าพูดตามตรงก็ยังค่ะ เพราะว่ายังมีโปรเจกต์ที่รับเอาไว้ เห็นข่าวที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานไหม ยังไม่เห็นเลยค่ะ เขาบอกว่ารับปากเพื่อนเขาไว้แล้วว่าอยากจะแต่งให้เร็วที่สุด ตอนที่กลับขอนแก่นเขาบอกว่าประมาณสองปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเร็วของเขาอาจไม่เร็วเท่ากับของคนอื่น เพราะว่าที่จริงแล้วพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมาก ปีหน้ารับอะไรก็ไม่รู้ ห้าถึงหก อย่าง ซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลด้วยซ้ำมั้ง ถ้ามาปุ๊บปั๊บในปีสองปีนี้เราพร้อมไหม ช็อกเลย หัวเราะ ตอบไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าต้องดูตอนนั้นค่ะ เขามีเกริ่นก่อนที่จะไปขอนแก่นไหม ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แต่ก็เคยคุยกันเบาๆ แต่ก็เป็นเบาๆแบบปลายเปิดว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น ไม่คิดว่าเขาใช้สื่อเป็นทางผ่านเพื่อมาบอกเราเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้มีความเป็นไปได้ เขาบอกว่าเพื่อนเขาแต่งงานกันไปหมดแล้ว เขาเองก็อยากแต่งเร็วๆนี้แน่นอน อืม เร็วๆนี้อาจจะไม่เร็ว หัวเราะ เบลกดดันไหมพอมีข่าวออกมาแบบนี้ เบลไม่กดดันนะ อุ๊ย ไม่ได้กดดันพี่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรเบลมาก แต่ก็ถามเรื่อยๆว่าน่าจะพร้อมเมื่อไหร่ ความถี่ในการถามเยอะขึ้นไหม มีถามค่ะ พ่อเขาถามไหมตอนที่ไปเจอที่ขอนแก่น ไม่ได้ถามค่ะ อันนี้เป็นการเจอพ่อเวียครั้งแรกไหม อันนี้ครั้งแรก ตอนนี้มีเบอร์คุณพ่อแล้ว คุณพ่อโทรมาบอกโอนเงินทำบุญให้แล้วนะลูก ตื่นเต้นไหมตอนที่เจอคุณพ่อเวียครั้งแรก ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านี้พี่เวียก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเป็นแบบไหน ฟีลประมาณนี้ เจอจริงๆ โอ้ ชิลมาก มันเหมือนเป็นการคลุกวงในมากขึ้นไหม เพราะพาไปหาคุณพ่อแล้ว ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าคุยกันมาตั้งนานแล้ว ไม่มีโอกาสได้เจอ มันถึงเวลาที่ควรจะเจอแล้ว ก็ยังงงเลยว่าผ่านมานานมากแล้วเหมือนกัน เราคบกันมากี่ปีแล้วคะ ประมาณ แปด ปีค่ะ ก็มีคุยโทรศัพท์กันบ้าง แต่ก็คุยเฉพาะตอนที่คุยกับพ่อ โทรหาแล้วบังเอิญอยู่ด้วยกัน คุณแม่เบลว่ายังไงบ้าง ผู้ชายรุกมาก คุณแม่ไม่ได้พูดอะไรเลย เริ่มมีอาการห่วงลูกสาวให้เห็นหรือยัง ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็แล้วแต่เราแหละ อันนี้รอดูคิวงานหรือดูใจเรา ดูคิวงาน ไม่มีปุบปับนะ ไม่มีหรอก กลัวว่าเวียจะเซอร์ไพรส์ไหม ไม่กลัว เชื่อว่าไม่น่ามีค่ะ มีอารมณ์แบบว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวฉันไหม เรามองแล้วรู้สึกว่าสงสารบ่าวสาวเนาะ มันค่อนข้างหนักสำหรับเขา แต่ว่ามันเป็นวันที่เขามีความสุขกัน ตัดภาพไปที่เวีย เขาคงมีภาพหมดแล้ว คงไม่มีหรอกมั้ง ตอนเด็กๆมีคิดไว้ไหมว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ ตั้งใจจะแต่งก่อน สามสิบ จะได้เป็นคุณแม่ที่ยังสาวอยู่ แต่พอเอาเข้าจริง ตอนนี้มันแก่ช้าลงเหรอ ไม่รู้เรื่องงานเรื่องอะไรด้วย เราก็ยัง enjoy กับตรงนี้อยู่ด้วย อยากให้มันพร้อมจริงทั้งสองฝ่าย เพราะว่าถ้าเราทิ้งทุกอย่างไปเลย มันก็เสียดาย แต่วงการเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ถือสาเรื่องแต่งงานแล้ว ต้องถามว่าจริงหรือเปล่า หัวเราะ เบลว่าการแต่งงานมันมีผลกับการทำงานของเราไหม ถามว่ามีไหมก็น่าจะมี เบลว่าแล้วแต่คน แต่ถ้ามองเบล เบลว่าอยู่ที่ความพร้อมมันก็ได้ค่ะ ดูเวียพร้อมแล้วนะ เพราะเขาดูทำทุกอย่างแล้ว นั่นนะสิ หัวเราะ เขาได้บอกเราไหม เรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์ เขาไม่คุยกับเบลเลย เวียเคยคุยกับคุณแม่เราไหมเรื่องแต่งงาน ไม่มีนะคะ คิดว่าไม่มี ถ้ามีแม่ก็ต้องแอบมาบอก มีคุยเรื่องอนาคตเรื่องบ้าน เรื่องเรือนหอไหม ไม่ขนาดนั้นค่ะ จะคุยแค่เรื่องไทม์ไลน์ว่าประมาณไหน เขาเปรยเรื่องชีวิตคู่ของเขาไหม ว่าอยากมีลูกกี่คน อยากใช้ชีวิตอย่างไร มีค่ะ สมมุติลงหลักปักฐานแล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิม อาจจะเบื้องหลังด้วย เบื้องหน้าด้วย เขามีบอกไหมว่าอยากให้เราเป็นแม่บ้านอย่างไร หรืออยากให้ทำงานด้วย ไม่มีนะคะ เราพร้อมที่จะใช้ชีวิตแม่บ้านอย่างเดียวเลยไหม ก็ไม่รู้ยังไม่เคย คงจะต้องทำงานทุกอย่าง เพราะว่าเราทำงานมาตลอด เราค่อนข้างเป็นคนบ้างานอยู่ด้วย ดูเวียร์จะขี้หวง ถ้าเรามาเล่นละคร เอาสเต็ปแรกก่อนไหมคะ หัวเราะ สรุปก็คงไม่เร็วๆนี้ค่ะ แฟนคลับอย่างเราก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะคะ ว่าทั้งคู่จะลงเอยเมื่อไหร่ แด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 ฮิฮิว